สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้ค่ะ วันนี้ทุกท่านอยู่กับดิฉันปวีณา ปทุมานนท์นะคะ รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการเช่นเคยนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะเราก็มีเรื่องราวดีๆนะคะที่จะถ่ายทอดเรื่องของการขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรม ถือว่ารายการคุณธรรมคุณทำได้นะคะ ก็เป็นรายการที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือกัน ระหว่างศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภานะคะ ในทุกๆ สัปดาห์ค่ะเราก็จะนำเสนอเรื่องราวดีๆนะคะในการขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรม การพัฒนาเยาวชนไทยนะคะด้วยหลักคุณธรรม จากบุคคลต้นแบบแล้วก็องค์กรต้นแบบหลากหลายองค์กรนะคะที่จะมาร่วมพูดคุยสับเปลี่ยนกันในทุกสัปดาห์นะคะสำหรับในวันนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นอีก1สัปดาห์นะคะที่อยากจะให้ทุกท่านนั้นร่วมกันติดตามไปพร้อมๆกัน เพราะว่าแขกรับเชิญในวันนี้ถือว่ามีความน่าสนใจแล้วก็ถือว่าท่านเองนั้นทำงานเพื่อสังคมมาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วนะคะ ในการสร้างเยาวชนให้เป็นทั้งคนที่มีความรู้แล้วก็เป็นคนดีควบคู่กันไปนั้นแน่นอนค่ะว่านอกจากสถาบันโรงเรียนแล้วที่จะทำหน้าที่ตรงนี้นะคะ อีกหนึ่งเสาหลักนั่นก็คือคุณครูพ่อพิมพ์ของชาติ แม่พิมพ์ของชาตินะคะที่จะต้องอบรมบ่มนิสัยให้เด็กๆนั้นมีความเก่งทั้งทางด้านของวิชาการ ในขณะเดียวกันค่ะก็ต้องเป็นคนดีมีคุณธรรมด้วย แล้วก็บุคคลที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานี้ถือว่าท่านนั้นก็เป็นพ่อพิมพ์ของชาติของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะที่จังหวัดสมุทรปราการ ในเวลาราชการท่านก็จะทำหน้าที่เป็นคุณครูที่ดีนะคะสอนหนังสือมอบความรู้ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ ไปพร้อมกับเด็กนักเรียนของโรงเรียน ส่วนนอกเวลาราชการค่ะ ท่านก็จะไปทำกิจกรรมในชุมชนนะคะไปทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อสังคม แล้วก็ดำเนินมาต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วนะคะ จนทำให้ได้รับรางวัลเป็นบุคคลต้นแบบด้วย วันนี้ท่านให้เกียรติมานั่งพูดคุยกับเราแล้วนะคะ ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ คุณชัยรัตน์จิตกล้านะคะ ครูโรงเรียนคลองใหม่ที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะสวัสดีค่ะคุณครูคะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกว่าครูเปา
ครับผมได้ครับ
นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะทางครูเปาที่เดินทางมานะคะจากสมุทรปราการแล้วก็วันนี้มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการนะคะ
ครับผม
ก่อนอื่นเลยอยากจะเรียนถามค่ะว่าจุดเริ่มต้นของการที่ทำให้เรามาทำงานด้านสังคม ด้านจิตอาสานั้นมีที่มาที่ไปยังไงคะ
ครับ จุดเริ่มต้นของการ เข้ามามีส่วนร่วมในการ ด้านของจิตอาสานะครับกับผมเองเนี่ยนะครับตั้งแต่
ค่ะ
เด็กๆเลยนะครับเราก็ได้ถูกปลูกฝังมาจากครอบครัวนะครับแต่ก่อนนั้นเราก็
อืม
มองดูเฉยๆว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มต้นเข้ามาตั้งแต่ตอนมัธยม นะครับมัธยมนะครับตอนนั้นก็
อืม
ถูกเลือกเข้ามาเป็นประธานนักเรียน
อ๋อเป็นประธานนักเรียน
นะครับ ใช่ฮะนอกจากการ
ค่ะ
ทำกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนแล้วนะครับเราก็เป็นตัวแทนนักเรียนนะครับ ออกไปทำ กิจกรรมนะครับต่างๆของภายนอกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
วัดนะครับในชุมชนนะครับ
อืม
งานประจำปีอย่างเงี้ยฮะเราก็เข้าไปแต่ตอนนั้นนะครับเราก็มีกลุ่มเพื่อนๆนะครับที่ทำงานด้วยกันนะครับแล้วก็
ค่ะ
งานชุมชนนะครับตอนนั้นก็จะไปกับ
อืม
เป็นครูนะครับพาไปตอนนั้นเราก็ เกิดการเรียนรู้ก่อนเราก็มองเรียนรู้นะครับแล้วก็ เรารู้สึกสนุกเราชอบ
อืม
เราเห็นสิ่งต่างๆนะครับพอ
ค่ะ
มาทำ เต็มตัวก็คือทำจริงๆจังๆเนี่ยนะครับ ตอนเข้าสู่ มหาวิทยาลัย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย เรารู้สึกว่ามีความเป็นอิสระมากขึ้น
อืม
นะบริหารจัดการได้เนี่ยฮะแล้วก็ ตอนมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับเราก็ใช้ นะครับ เวลา นอกเหนือจากการ เรียนนะครับเข้าไปมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม
ค่ะ
ตอนนั้น ก็เข้าไปเป็นประธานชมรม วิถีพุทธของมหาวิทยาลัยก่อนนะครับเราก็เริ่มเข้าไปทำพา
ค่ะ
คณาจารย์นิสิตนักศึกษานะครับจัดกิจกรรมนะครับวันสำคัญต่างๆของมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ได้ลงมือทำแล้วทำเป็นโครงการของเราเองเราได้ลงมือปฏิบัติเองเราได้เรียนรู้งานเองก็รู้สึก
อืม อืม
ชอบแล้วก็ทำมาตลอด
อืม
ใช่ฮะมันเป็นการ
ค่ะ
ขัดเกลาตนเองด้วยที่จะต้องรู้จักเสียสละเพื่อสังคม
ค่ะ
พอเรารู้จักรู้สึกชอบแล้วเราก็ ตั้ง ความตั้งใจไว้กับตนเองว่า ถ้าเราวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถเป็นผู้ให้ได้เราก็อยากเป็นผู้ให้ให้เต็มที่เลยนะครับตอบแทนสังคม
อืม ค่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเรา เป็นผู้รับนะครับใช่ฮะ
ค่ะ
ก็ เข้าไปแล้วก็มีเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ เข้าไปทำจิตอาสานะครับต่างๆอันนี้ก็คือที่ไปที่มาเลย
อืม ค่ะก็คือเริ่มมาตั้งแต่ในตอนที่เรียนระดับมัธยมใช่ไหมคะแล้วก็ต่อยอดจากประธานนักเรียนนะคะต่อยอดมาทำกิจกรรมต่อในระดับมหาวิทยาลัย
นะครับ ใช่ฮะ ครับ ครับ
นะคะเป็นประธานชมรมใช่ไหมคะแล้วก็
ครับ
ปัจจุบันนี้เป็นคุณครูนะคะตอนนี้คุณครูทำโครงการอะไรอยู่บ้างคะสำหรับกิจกรรมเพื่อสังคม
ก็เป็น โครงการที่ ต้องเท้าความมาตั้งแต่ตอนมหาวิทยาลัยนะครับเราก็เรียนสายครูอยู่แล้วนะครับโครงการมันก็จะคล้ายๆกันนะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับก็เป็น
ค่ะ อา
โครงการ ลูกเสือจิตอาสานะครับต้านภัยยาเสพติดของจังหวัด
อืม
อันนี้เข้าไปเป็น วิทยากรเลยนะครับก็เป็นคณะทำงานเลยนะครับคณะในทีมเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
อันนี้ทำทุกปีเลยนะครับก็ รวบรวม ก็จะมีหน่วยงานของสพทนะครับเข้ามา รวบรวมเด็กนะครับเยาวชนในพื้นที่ที่รับผิดชอบ
ค่ะ
นะครับมาให้เราก็มีหน้าที่จัด โครงการนี้ขึ้นไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมจัดให้ความรู้จัดนั่นจัดนี่นะครับโครงการลูกเสือจิตอาสาแล้วก็มี
อืม ค่ะ
ค่ายนะครับครูอาสา นะครับทำใช่ฮะค่ายครูอาสาทำดีเพื่อสังคม
ค่ายครูอาสา ค่ะ
อันนี้นะครับก็มีนะครับออกค่ายปีละ1ครั้ง
อืม
นะครับก็มีหน่วยงานอื่นที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนเรา นะครับส่วนเราเนี่ยนะครับก็พาเด็กและเยาวชน
ค่ะ
ที่มีหัวใจเดียวกันก็คือจิตอาสาเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมทำกิจกรรมต่างๆนะครับให้กับโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน นะครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ค่ะ
โรงเรียน ตำรวจตระเวนชายแดนที่จังหวัดกาญจนบุรีอันนี้ก็ไปนะครับแล้วก็
อืม อืม
กิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นออกค่ายอาสานะครับช่วยเหลือ โรงเรียนที่ขาดแคลนที่จังหวัดอุบลราชธานีอย่างเงี้ยใช่ครับแล้วก็ได้พาเยาวชนนะครับถือว่าเป็นแกนนำเยาวชนดีกว่านะครับพาน้องๆเข้าไปเรียนรู้นะครับแล้วก็เข้าไปทำจิตอาสาเพื่อสังคมตรงนี้ด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ทำทุกปีเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
อืมแล้วออกไปออกค่ายนี่กี่ครั้งแล้วคะพอจะจำได้ไหมคะครูคะ
เยอะนะครับ
เพราะว่าทำทุกปี
ใช่ครับทำทุกปีออกค่ายไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยใช่ไหมครับจากที่เราเรียนจบมา
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็ติดต่อเขาอยู่เขามีค่ายมีอะไรแล้วก็คุณครูช่วย
อืม
พาน้องๆไปหน่อยอย่างเงี้ยครับใช่ครับอย่างเช่นสภาสังคมสงเคราะห์อย่างเงี้ยครับที่เรา
อืม ค่ะ
ได้มีเครือข่ายอยู่ตรงนี้เขาก็ ปีนี้จะไปจังหวัดนี้มาอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม
พาเยาวชน ระดมอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เข้าไป ทำ ประโยชน์ให้กับโรงเรียนนะครับที่ขาดแคลนนะครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่โรงเรียนห่างไกลแบบนี้หรือเปล่าคะ
พา ใช่ครับห่างไกล ก็ ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นโรงเรียนที่ขาดแคลนที่ งบประมาณมีไม่เพียงพอ
อืม
อย่างเช่นโรงเรียนที่จังหวัดอุบลราชธานีที่เราไปทำเนี่ยนะครับเป็นช่วงของน้ำท่วมปีนั้น
ค่ะ
โรงเรียนเสียหายอาคารเสียหายสื่ออุปกรณ์
อืม
ในการจัดการเรียนการสอนเสียหาย
ค่ะ
เราก็ไป ลงพื้นที่ประมาณ1อาทิตย์เลยครับ
อ๋อ
ใช่ฮะ
ก็ไปช่วยซ่อมอุปกรณ์เหรอคะหรือว่านำสิ่งของไปบริจาคแบบนั้นด้วยหรือเปล่า
ก็ มีสิ่งของไปบริจาคแล้วก็มีไป
ค่ะ
ซ่อม พวกโต๊ะพวก อุปกรณ์การเรียนทำสื่อจัดการเรียนการสอนทาสีอาคารอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ค่ะ อืม อืมอืม
ร่วมกับ คนในชุมชนแล้วก็มีครูที่โรงเรียนนั้นนะครับเราก็
ค่ะ
ไปทำตรงนี้
ค่ะทีนี้ฟังคุณครูเล่าให้ฟังนะคะก็ถือได้ว่าทำกิจกรรมมาหลายปีตั้งแต่เรียนมัธยมนะคะแล้วก็ต่อยอดมาในระดับมหาวิทยาลัยแล้วก็ต่อเนื่องมาจนกระทั่งตอนนี้แม้ว่าจะเป็นคุณครูแล้วแต่ก็ยังคงลงพื้นที่ไปคือปกติเวลาเราจะเห็นพวกเวลาเราเรียนในสมัยมหาวิทยาลัยก็ฟังแล้วก็พยายามตัวเองจะนึกตามก็จะมีรุ่นพี่ที่พาไปออกค่ายทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะคะแต่ว่า
ใช่ครับ
อย่างรุ่นพี่คนนี้ก็คือไม่ได้จบกิจกรรมหลังจากนั้นแม้ว่าจะมีงานทำแล้วแต่ก็ยังคงทำกิจกรรมแบบนั้นอยู่อย่างต่อเนื่องยังคงออกค่ายอยู่อย่างต่อเนื่องนี่เป็นสิ่งที่เราชอบตรงนี้ถูกต้องไหมคะเราเห็นประโยชน์อะไรจากการลงพื้นที่ไปแต่ละครั้งสิ่งที่เราได้กลับมาคืออะไรบ้างคะ
ครับ มีครั้งหนึ่งที่ไปลงพื้นที่นะครับที่ จังหวัดกาญจนบุรีเป็นโรงเรียนที่ห่างไกลมาก
ค่ะ อืม
มากเลยผม ก็เพิ่งเข้าไปเห็นในตอนนั้นนะครับไม่คิดเลยว่าจะมีโรงเรียน
ค่ะ
ในหุบเขาเลยนะฮะ
อืม
ติดกับตะเข็บชายแดนที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ค่ะ
มีนักเรียนอยู่ประมาณ 80 คนแต่มันมีหลายโรงเรียนนะอยู่ในนั้นนะอยู่ในหุบเขาเดียวกันอะ
อืมก็ไม่น้อยนะคะ อ๋อ ค่ะเป็นลักษณะเหมือนหมู่บ้าน
ใช่ครับเป็นหมู่บ้านเป็นชนเผ่าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ค่ะ อืมๆ
ก็เข้าไปทำกิจกรรมเราเห็นนักเรียน ที่ขาดโอกาส
ค่ะ
หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น ด้านของเทคโนโลยีที่ยังเข้าไม่ถึงไฟฟ้า
อืม ค่ะ
สื่อในการเรียนการสอนอย่างเงี้ยครับหรือว่า สิ่ง อย่างสิ่งหลายอย่างที่จำเป็น
ค่ะ
ต่างๆนะครับที่ยังเข้าไม่ถึงตรงนั้นนะครับเราเห็นว่า เราเนี่ยนะครับโชคดีมากเลยที่พากลุ่มเยาวชนเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือตรงนั้น
ค่ะ อืม
นะครับถึงแม้จะเป็น สิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับเราก็ เห็นว่าเราต้องช่วยอะไรเขาขาดแคลนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ให้ความรู้ยังไงบ้าง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่ครับ
ค่ะ เป้าหมายในอนาคตที่ตอนนี้คุณครูเปาเองวางแผนที่จะทำโครงการอะไรเพิ่มเติมไหมหรือว่าในปีนี้เราเตรียมจะไปที่ไหนไหมคะ
สำหรับเป้าหมายในอนาคตนะครับที่ได้มองไว้นะครับก็จะเป็น ในส่วนของ สร้างเครือข่ายเยาวชนให้มันเติบโตขึ้น
ให้กลุ่มใหญ่มากกว่านี้
กลุ่มใหญ่มากกว่าเดิมใช่ครับ
ปัจจุบันนี้มีประมาณกี่ท่านคะที่ร่วมกิจกรรมกับเรา
มีประมาณ100กว่าครับ100กว่าในกลุ่มนะครับทั่วประเทศนะฮะ
อืมค่ะ
เป็นตัวแทนของเยาวชนต่างๆที่เราไปออกค่ายอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เช่นออกค่ายกาญจนบุรีอย่างเงี้ยเราไปเจอเยาวชนคนนี้คนนี้เขาชอบอย่างเงี้ยเราก็
อา
แลกไลน์สร้างกลุ่มกับเขาไว้
ค่ะ
ใช่ครับไปเจอจังหวัดนู้นจังหวัดนี้อย่างเงี้ยครับเราก็แลกไลน์สร้างกลุ่มเป็นกลุ่มเดียวอย่างเงี้ยเวลาเรามีงานประชาสัมพันธ์เช่นเราจะไปทำลงพื้นที่ตรงนี้วัดนี้โรงเรียนนี้จังหวัดนี้อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อ๋ อ อืม
เราก็ประชาสัมพันธ์เขาก็ลงชื่อลงชื่อลงชื่อมากับเรานะครับ
อืมค่ะ
ใช่ครับแล้วก็
ค่ะ
เป็น สร้างเครือข่ายพอสร้างเครือข่ายปุ๊บเนี่ยจาก กลุ่มเล็กๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่มีความเข้มข้นในการทำจิตอาสาเพื่อสังคมโดยเฉพาะนะครับที่เป็นหัวใจเดียวกันเนี่ย
อืม อืม มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน
ใช่ฮะเราก็ไม่บังคับใครนะว่าสะดวกหรือไม่สะดวกเอาคนที่สะดวกแล้วก็มีความรักความชอบในตรงนี้เข้ามาทำ
อืม อืม ค่ะ อืม
ถ้ากลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ยมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ค่ะ
นะครับ แล้วก็กระจายไป ทำความดีต่างๆนะครับ
ค่ะ
สังคมเราเนี่ยนะครับก็จะ
อืม
มีความเป็นจิตอาสา
อืม
นะครับสังคมแห่งจิตอาสาเนี่ยเป็นสังคมที่สวยงาม
ค่ะ
นะครับมือเล็กๆของเราเนี่ยนะครับ เราสามารถสร้างสังคมให้สวยงามได้
อืม
นะครับ
ฟังคุณครูเปาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าเป็นองค์กรไหนหรือว่าเป็นบุคคลท่านใดที่ท่านชอบทำจิตอาสาลงพื้นที่ต่างๆแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าอยากประสานงานอยากไปด้วยอยากร่วมโครงการกับคุณครูเปาแบบนี้จะมีช่องทางติดต่อตรงไหนที่จะสามารถติดตามโครงการต่างๆสามารถร่วมสนับสนุนตรงนี้ได้ไหมคะ
ครับเป็นกลุ่มนะครับเป็นเพจใน Facebook ครับกลุ่มเครือข่าย
ค่ะชื่อว่า
เยาวชนจิตอาสา
เครือข่ายเยาวชนจิตอาสา
ใช่ฮะในเพจ Facebook ใช่ครับ
อ๋อก็จะรวบรวม เวลาเราลงพื้นที่ไปที่ไหนหรือว่าเรามีเตรียมที่จะไปตรงไหนเพิ่มเติมก็จะมีการประกาศผ่านเพจนี้อ๋อ
ใช่ครับประชาสัมพันธ์ในกลุ่มครับ
ค่ะก็ประชาสัมพันธ์ตรงนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าถือว่าถ้าเกิดว่าหน่วยงานเอกชนนะคะอยากจะทำ CSR และประสานมาที่ครูเปาครูเปาก็ยินดีใช่ไหมคะแบบนี้ยินดีมากนะคะมีพื้นที่ไหนที่เราไปแล้วประทับใจมากที่สุดไหมคะ
ครับผม ครับ ก็ประทับใจมากที่สุดใช่ไหมครับเป็น โรงเรียน ที่ อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย
หนองคายอืม
ใช่ครับเป็นโรงเรียนเขาชื่อว่าโรงเรียนบ้านฟ้าประทานพร
ค่ะ
ใช่ครับเป็น ก่อนที่เราจะเลือกไปโรงเรียนนี้
อืม
นะครับก็มีหน่วยงานเบื้องหลังอยู่เบื้องหลังที่คอยสนับสนุนเราว่ามีงบประมาณให้นะ ก็ไปหากลุ่มเยาวชนแล้วก็ไปคัดเลือกโรงเรียน
ค่ะ
โรงเรียนไหนที่ขาดแคลนหรือว่าเป็นวัดก็ได้เป็นสาธารณประโยชน์ต่างๆก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นโรงเรียนก็ได้นะครับก็มี
อืม
น้องๆที่อยู่ในอำเภอสังคมอำเภอสังคมนะครับ
ค่ะ
มาอยู่กลุ่มกับเราเขาก็คอย อธิบายรายงานว่าโรงเรียนนี้เป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปลงพื้นที่
ค่ะ
เราไปลงพื้นที่นะครับเป็นตัวแทนของเราก่อนไปลงพื้นที่ดูสถานที่ว่า มันขาดแคลนจริงไหมหรือว่า
อืม
พร้อมที่จะไปจัดค่ายจริงไหมอะไรเงี้ยเราก็ไปดู ก็มีความประทับใจนะครับถือว่าเราไป เป็นตัวแทนไป 2-3 คน
อืม
แต่ว่าครูที่นั่นชาวบ้านที่นั่นเขาให้การต้อนรับดีมาก
อื
ใช่ครับเขาพร้อมที่จะสนับสนุนเยาวชนรุ่นใหม่ครับ
ม อืมคือเหมือนกับว่าเหมือนแม้ว่าเราจะเป็นคณะเล็กๆแต่ก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น
ใช่ฮะ ใช่ครับ ครับ
อืมค่ะ
ก็มี ครับอยากช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ
นักเรียนเด็กๆนะครับ
ค่ะก็ถือว่าวันนี้เป็นบุคคลที่ทำหน้าที่นี้มาอย่างต่อเนื่องสุดท้ายนี้1นาทีอยากจะให้ครูเปานะคะพูดถึงรางวัลที่ได้รับล่าสุดเลยนะคะเป็นรางวัลอะไรคะ
ครับ สำหรับการทำงานจิตอาสาของกับผมนะครับก็ไม่ได้หวังผลอะไรหรอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็บางท่านบางรายก็เสนอชื่อไปเห็นเราทำกิจกรรมต่างๆมานะครับก็เป็นถือว่าเป็นกำไรชีวิตเนาะเป็นสิ่งที่ตอบแทนนะครับก็
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับจากการพาเด็กและเยาวชนไปนะครับทำค่ายหรือว่าออกค่ายต่างๆนะครับก็ได้ ปี 2561 นะครับได้เข้ารับพระราชทานรางวัล เยาวชนดีเด่นแห่งชาตินะครับสาขาคุณธรรมจริยธรรมนะครับจากองคมนตรีนะครับเป็นผู้แทนพระองค์
ค่ะตอนนั้นน่าจะยังเป็นสมัยเรียนใช่ไหมคะอืม
นะครับ ใช่ครับ แล้วก็ได้รับพระราชทานรางวัลลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ มีล่าสุดนะครับของรางวัลคุณธรรมอวอร์ดนะครับของศูนย์คุณธรรมนะครับกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
ค่ะ ค่ะอืมก็ถือว่าเป็นกำลังใจ
ครับผม ครับ
ในการที่จะเดินหน้าทำกิจกรรมต่างๆเพื่อสังคมแล้วก็ย้ำอีกสักครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะร่วมสนับสนุนหรือว่า ลงพื้นที่ไปด้วยกันนะคะกับกิจกรรมต่างๆของครูเปาเข้าไปที่เพจอะไรนะคะคุณครูคะ
เพจ Facebook นะครับชื่อเพจว่า เครือข่ายเยาวชนจิตอาสาครับ
เข้าไปติดตามกันได้
ได้ครับ
ร่วมสนับสนุนอุปกรณ์ด้านต่างๆได้นะคะวันนี้ขอขอบพระคุณคุณครูมากเลยนะคะให้เกียรติร่วมรายการนะคะขอบพระคุณค่ะ
กดติดตามกดดูข่าวสาร <laughs> ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่างนะคะที่ดำเนินงานด้านสังคมมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังทำอยู่จนถึงทุกวันนี้ด้วยมีความตั้งใจนะคะอยากจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมด้วยความเมตตาการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะเป็นสังคมที่แต่ละฝ่ายนั้นยื่นมือให้การสนับสนุนนั่นเองนะคะเพื่อที่จะให้เด็กๆแล้วก็น้องๆนั้นมีโอกาสในการเข้าถึงการเรียนการสอนรวมทั้งอุปกรณ์การเรียนต่างๆนะคะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของช่วงนี้นะคะอย่างไรก็ตามช่วงหน้านะคะยังมีเรื่องราวดีๆรอคุณผู้ชมทุกท่านอยู่จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวกลับมาติดตามพร้อมกันนะคะ
พบกับความสนุกและคุณค่าของภูมิปัญญาไทย
วิ่งเลย
วิ่ง
อ้าว
คุณรอดพูดบอกว่าเที่ยวนี้เอาไว้จังจะไหลได้จ้าเด็กดีจังจะไหลไป
เราเป็นลูกเราก็มีหน้าที่ที่จะดูแล อาชีพที่พ่อสร้างไว้ให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ในรายการไทยไม่รู้โรย ทุกวันเสาร์เวลา 9:30 น.ทางโทรทัศน์รัฐสภา แล้วเจอกันครับ
คำถามที่คุณสงสัย
ผมกับข้างบ้านนะฮะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกิ่งไม้ที่เขายื่นขึ้นมา
กฎหมายที่คุณอยากรู้
มีรถอยู่คันนี้ค่ะ ที่เราจะไปแล้วจะมีปัญหากับอำเภอไหม
ติดตามรับชมรายการสายด่วนรัฐสภาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ปรึกษาปัญหากฎหมายโทร 02-206-6102 และ 02-206-6103 Line ID @10hotline สายด่วนรัฐสภาทุกปัญหามีทางออก
กลับเข้ามาในช่วงนี้นะคะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวดีๆนะคะเป็นการดำเนินธุรกิจนะคะในขององค์กรหนึ่งนะคะที่จังหวัดอุดรธานีค่ะที่อยากจะนำมาส่งต่อเรื่องราวนี้ให้กับทุกท่านได้รับชมนะคะแน่นอนว่าในการทำธุรกิจเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เป็นเป้าหมายหลักเลยนะก็คือทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ ธุรกิจมีกำไรนะคะไม่ขาดทุนไม่เจ๊งนะคะแต่ว่าการบริหารธุรกิจนั้นก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องนำเอาเรื่องของคุณธรรมไปบรรจุไว้เป็นนโยบายหลักในการบริหารควบคู่กันไปด้วยนะคะเพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนนั่นเองเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามได้พร้อมๆกันเลยค่ะ
บริษัท IQ Southeast OA อุดรธานีจำกัดนะครับ เราทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องถ่ายเอกสาร แล้วก็เครื่องใช้สำนักงานทุกชนิดครับ ไม่ว่าปากกา กระดาษสมุด หรือเครื่องเขียนต่างๆเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ให้บริการด้วยครับ การสร้างความประทับใจให้กับลูกค้านะครับก็คือเราจะบริการด้วยความรวดเร็วครับและก็ให้ลูกค้าพึงพอใจสูงสุดครับสำหรับการดูแลพนักงานนะครับแล้วก็มีสวัสดิการครับความปลอดภัยพื้นฐานสำหรับพนักงานในการออกเดินทางหรือการปฏิบัติหน้าที่ครับแล้วก็เรื่องค่าตอบแทนด้านธุรกิจการที่มีคุณธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือ1เป็นจุดแข็งของเราในการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ คุณธรรมในที่ทำงานนะครับหลักๆเราจะยึดเกี่ยวกับ CSR ครับบางคนอาจจะคิดว่า CSR เป็นกิจกรรมทำขึ้นมาสั้นๆทำแล้วหมดไปแต่ตามหลักของ CSR คือเราทำธุรกิจโดยคำนึงถึงหลักกฎหมายคุณธรรมและก็สิ่งแวดล้อมครับผม สมุดทำความดีนะครับอย่างแรกเป็นการปลูกฝังครับอย่างแรกเราทำขึ้นมาเพื่อหาอาสาสมัครในการช่วยงานสังคมต่างๆที่บริษัทมีส่วนเกี่ยวข้องเช่นกิจกรรมกับหน่วยงานราชการหรือกับบริษัทเอกชนอื่นๆในด้านการบริจาคสิ่งของหรือการช่วยงานอะไรต่างๆในการทำ CSR เริ่มต้นเราเป็นการที่อาสาสมัครเข้ามาเราก็จะให้รางวัลตอบแทนเป็นสมุดและมีแต้มสะสมแล้วเขาสามารถเอาไปแลกของต่างๆที่บริษัทมีให้แลกได้ครับเมื่อเขาทำไปเรื่อยๆครับก็จะปลูกฝังทำให้เขาติดเป็นนิสัยและเกิดเป็นวัฒนธรรมองค์การครับหลักการปฏิบัติตามหลักคุณธรรมก็ไม่ยากครับบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเอกชนมุ่งเน้นแต่ผลกำไรแล้วคุณธรรมจะเกี่ยวกันยังไงเพียงแค่คุณ ทำตามกฎหมายหรือว่ากฎเกณฑ์ต่างๆให้มันถูกต้องแล้วก็จรรยาบรรณหรือจิตสำนึกในการทำธุรกิจนะครับอย่างเช่นในช่วงโควิดสินค้าบางชนิดที่ราคาขึ้นสูงของเราก็ไม่ได้ขึ้นราคาขนาดนั้นแค่ปรับตามต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นผลกำไรแล้วก็เอาเท่าเดิมมันเป็นโอกาสในการทำธุรกิจก็จริงครับแต่ว่าเรามองกลับมาในจุดที่เราต้องการสินค้าตัวนั้นแล้วเราก็โดนโกงราคาขนาดนั้นมันก็กระทบกับเราเมื่อกระทบกับเราเราก็ไม่อยากให้ความรู้สึกที่เราโดนเนี่ยเกิดกับคนอื่นเหมือนกัน
ผมนายจิรศักดิ์กำเดชครับปัจจุบันทำงานที่บริษัท IQ Southeast OA อุดรธานีจำกัดครับในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายจัดส่งสินค้าครับผมมีความรู้สึกความประทับใจกับรางวัลที่ได้รับเรื่องเกี่ยวกับสมุดความดีนะครับก็คือผมเป็นหนึ่งในพนักงานของบริษัทครับที่มีสมุดความดีเหมือนกันประจำตัวนะครับก็เราก็ได้ทำความดีสะสมความดีไปด้วยนะครับแล้วก็ได้รับแต้มสะสมความดีนะครับก็ของสมุดบันทึกความดีแล้วก็ได้นำแต้มตัวนั้นมาแลกของรางวัล ผมเป็นหนึ่งในพนักงานที่ต้องบอกว่าชอบเรื่องเกี่ยวกับเรื่องคุณธรรมจริยธรรมขององค์กรมันไม่ได้ส่งผลที่ตัวของผมเองแค่คนเดียวมันส่งไปถึงครอบครัวทางองค์กรเขามีในส่วนของเรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริมการทำบุญใส่บาตรหรือการสวดมนต์ไหว้พระในช่วงเช้าผมก็นำเรื่องพวกนี้ครับไปใช้ร่วมกันกับครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นทางแฟนผมทางลูกอะไรต่างๆก็ได้เอาเรื่องของพวกนี้ไปใช้ด้วยครับประมาณนี้ครับ
ผมนายนิตินัยสุธาธรรม ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบุคคล บริษัท IQ Southeast OA อุดรธานีจำกัด ในความภาคภูมิใจของทางบริษัทนะครับ ก็อันดับแรกก็คือในเรื่องขององค์กรคุณธรรมนะครับ ซึ่งเราทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับในเรื่องขององค์กรคุณธรรม แล้วก็ในเรื่องของการทำความดีนะครับ ในการทำความดีนะครับหลักๆเลยนะครับ ก็เราก็จะมีในเรื่องของกิจกรรมคือในเรื่องของกิจกรรม CSR หลักๆเลยนะครับ เราจะมีกิจกรรมบริจาคโลหิต ซึ่งจะมีเป็นประจำทุกๆ ปีนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 7 แล้วนะครับในการทำกิจกรรมบริจาคโลหิต โดยพนักงานนะครับเข้าร่วมในส่วนของการทำกิจกรรมบริจาคโลหิต รวมถึงภาคประชาชนทั่วๆไปด้วย
ก็ขอเชิญชวนองค์กรอื่นๆไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนนะครับเข้ามาเดินรอยตามเส้นทางคุณธรรมการทำกิจกรรมคุณธรรมต่างๆไม่จำเป็นต้องใช้ทุนหรือใช้เงินมากมายเสมอไปครับเราสามารถทำได้เลยครับผม
จะเห็นได้ว่าองค์กรนี้นะคะถือว่าเป็นองค์กรตัวอย่างนะคะที่สามารถที่จะร่วมสนับสนุนการทำความดีให้เกิดขึ้นภายในองค์กรได้ง่ายๆเลยนะคะโดยไม่ต้องใช้การลงทุนอะไรมากมายเลยค่ะสมุดการทำความดีนี่ถ้าเกิดว่าองค์กรไหนนะคะอยากจะนำไปปรับใช้บ้างก็ไม่ว่ากันนะคะนอกจากนั้นแล้วการทำความดีภายในองค์กรแล้วก็ยังมีเรื่องของการทำความดีที่เกิดขึ้นกับสังคมไปร่วมบริจาคโลหิตด้วยนะคะนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่นำมาฝากทุกๆท่านกันนะคะในการนำคุณธรรมไปปรับใช้ในองค์กรนั่นเองนะคะอย่างไรก็ตามค่ะเรื่องราวนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าอยากจะเชิญชวนทุกๆท่านค่ะไปสัมผัสเรื่องราวนี้นะคะผ่านทางแอปพลิเคชันดีๆค่ะแอปนี้เลยนะคะ Moral Touch ค่ะสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็ไปใช้งานกันได้เลยนะคะภายในแอปพลิเคชันนี้ค่ะก็จะมีเรื่องของการถอดรหัสคุณธรรมในชุมชนหรือว่าองค์กรต่างๆนะคะอย่างเมื่อสักครู่ที่เราได้รับชมไปนะคะมีองค์ความรู้ต่างๆรวมทั้งอีบุ๊กนะคะชมรายการย้อนหลังก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันมีเรื่องของการนำเอาหลักคุณธรรมไปปรับใช้ทั้งในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็การบริหารงานต่างๆสามารถที่จะไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะคะผ่านแอปพลิเคชันนี้นะคะแล้วก็ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะคะ นี่ถือว่าเป็นเครื่องมือดีๆนี่ค่ะที่ทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนั้นได้สร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วก็ให้ทุกท่านนั้นได้ใช้งานกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะรายการคุณธรรมคุณทำได้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมดิฉันและทีมงานต้องลาทุกท่านไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ